But it does allow us to live each day better than the best แต่นะคะในเรื่องราวชีวิตเนี่ยมันจะอนุญาตนะคะให้เราใช้ชีวิตแต่ละวันน่ะให้ดีกว่านะคะวันสุดท้ายนะคะวันที่ผ่านมานะคะหรือนะคะให้เราใช้ชีวิตที่ดีกว่าในอดีตโอเคไหมนี่ก็คือเป็นวลีที่เตือนอกเตือนใจนะคะเตือนอกเตือนใจนะคะให้เราได้รู้ว่าอดีตมันแก้ไขอะไรไม่ได้ แล้วจริงๆแล้วชีวิตเราก็ไม่อนุญาตให้เรากลับไปอดีต เราไม่มี time machine โอเคไหมถึงนะคะเราจะมีจิตนะคะที่ไม่ยอมอยู่กับปัจจุบันอ่านี่ก็เลยเรียกว่าจิตฝืนธรรมชาตินะคะเขาให้อยู่กับปัจจุบันขณะก็มัวแต่คิดถึงถึงแต่อดีตเห็นไหมนะคะเป็นเรื่องราวของการดึงอดีตในความคิดเอามาใช้ในปัจจุบัน เพราะความเป็นปัจจุบันขณะมันเป็นเรื่องนะคะ